สวัสดีครับ ในวันนี้จะพามา ปลูกแตงไทยนะครับ จากกิ่งตอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ทำตุ้มตอนไว้ ทีแรกนะครับ นับจากปลายยอดมาอย่างนี้นะครับ 1 2 3 3ข้อยอดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัดหนวดออกตัดใบออกนะครับ แล้วก็เอาตุ้มตอนนะครับ หุ้มไว้นะครับ ไม่ต้องควันไม่ต้องบักอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่เอาตุ้มตอนหุ้มไว้ แล้วเราก็รอดูนะครับ สักครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่ารากมันจะออกไวหรือจะออกช้า พอรากมันเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ เราก็ตัดเอามาปลูก นี่นะครับ จาก3ข้อ มันก็ยาวอย่างนี้เลย อันนี้คือเป็นเถาที่มันออกลูกแล้วนะครับ ได้กินลูกไปแล้ว แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ดีดกผลโรคแมลง ก็เลยขยายพันธุ์ไว้ต่อด้วยการตอนนะครับ เดี๋ยวมาปลูกกันครับ สังเกตนะครับ แตงไทยมันจะมี ทุกข้อเนี่ยจะมีรากน้อยๆออกมานะครับ ถ้ารากมันไปแตะที่พื้นมันก็จะออกราก มันก็จะช่วยหาอาหารได้อีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเถานะครับ วางไว้ที่ดิน ไม่ต้องไปปีนร้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นคันดินหน่อยนึงนะครับ เอาไว้ เวลารดน้ำ จะได้ไม่ไหลหนี เดี๋ยวรอรากเดินนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้ แตงไทยที่ออกดอกแล้วนะครับ พร้อมจะมีลูก ในเร็วๆนี้นะครับ แต่ถ้าปลูกจากเม็ดมันจะนานมาก ตอนเอาเร็วดีนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ